เดี๋ยวต้องเก็บ
ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ซื้อไอเนี่ยไอกำไรกิวเก็บ guild point ซื้อกำไรกิว เวลาไปวิ่งกับเราได้ EXP ด้วย
เหรอ
อ่า
นั่นแหละโชค
ทำไมล่ะ ทำไมอ่ะ หรือไม่ถูก
มันยังไม่ถูกเลยมั้งเนี่ย
เก็บให้ได้3,000อ่ะนะ
Guild point มีเยอะสุดผมอะตอนเนี้ย
เออไม่ใช่ว่าถึงพันแล้วไปใช้กันหมดนะ
ไม่ครับผม
โอ้ยเราจะรอ3,000เลยเพราะตอนอยู่กิวเก่านี่เราผ่านไปกับซื้อกล่องดำ
ใช่แล้วโอ้จะเก็บซื้อกล่องดำ
เราผ่านไป ผ่านซื้อกล่องดำหมดเลย
ก็
ปั๊มกล่องดำได้เมื่อไหร่มีเฮ แต่ตอนนี้ปั๊มไม่ได้แล้วเลยดิ
กล่อง ทำไมอ่ะ
เขาปิดระบบปั๊มอ่ะ
แง
เฮ้ย
ไม่เข้าใจนะปั๊มกล่องดำยังไงเราไม่เข้าใจขอคำอธิบาย
ก็กดซื้อไปเรื่อยๆแบบแต้ม point ไม่ลดอ่ะ
อ๋อ
เคยปั๊มอยู่
แสดงว่าซันเคยทำใช่ไหม
ใช่ ตอนอยู่ Legend
โอ้โห ชนร้ายอ่ะแล้วก็ไม่เคยได้ของไฟดำเลยใช่ไหม
ได้ แต่วันที่ระบบอะปิดไอ้นั่นอะบทปิดระบบซื้อไฟอะ
เอ้า
ปิดระบบปั๊มอะ
อืม
ไอ้นั่นแหละเรายังปั๊มได้อยู่
ของหาย แต่ของหายแล้วตอนนี้ของไฟยังอยู่ไหม
ไม่หาย โอ้ยหมดอายุไปแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
หมด ระบบกิวนี่มีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเหรอ
เออ
วาย
เฮ้ยมาช่วยกูดันก่อนดิ
อ่ะของเราหมดแล้วทางเราหมดแล้ว
ไม่ทันละ ไม่มาช่วยเลยอ่ะลูกเราอ่ะ
อ้าวชวนลูกมาเหรอ
ลูกเรามันไม่มาช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะยังไงก็รอดกันทุกคนอ่ะ
ใครอยากเห็นผีไทยบินได้มั้ง
โต
อะไร เงี้ย ไม่ยอมมาตอนเนี้ยไม่ยอมมาแล้วอ่ะ เอาตื้มโทษที
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ชนอ่ะ
มันเป็นไม่ได้ชนเลยนะ
ได้แดดอยู่
ผิดแล้ว เจ้าพลาดแล้ว
เฮ้อข้าได้แดดเจ้า
เออ
แล้วทำไมกูไม่ปล่อยดาววะลืม เออไม่เล่นแล้วก็อย่าเล่นดิ
โคตรมืดเลย ABA ไม่ได้เล่นนานว่ะ
อ้าเอ้ยเกือบชนระเบิดแล้ว
ปื้มบอกเกือบตายแล้ว
เกือบตายแล้วกู
แล้ว
วิ่งหนีระเบิด
สรุปคือตูดูแลเพื่อนไม่ทั่วถึงเหรอ
เกี่ยวอะไรกับเพื่อน
เฮ้อหมายถึงเพื่อนอะ
กรี๊ด
เหมือนกับคุยกับเพื่อนแบบไม่ทั่วถึง รีบปล่อยทำ
อือ
อยู่ในนี้รอดปะ
อ่า
โยยังไม่รู้ สามดาวไม่ยอม
ไก่เอ้ยมันจะบั๊กเหรอ
เออ
นี่อยู่นี่ด้วย
ต้องชนที่ อันนี้แหละระบบชนบอสต้องใช้
บอสชนไวมากโกงไปไหม
โกงดิ
ชนไวมากได้สถิติขั้นเทพ
ไม่รู้มันชนทีมันชนแบบถอยอย่างไวอ่ะ โอ้โห จะตกหน้าผากันอยู่แล้วตอนเนี้ย
มาอีกแล้ว
เนี่ยตอนนี้ต้องจะ
You spin my head right round.
จบ
โอ้ทัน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 
Woohoo!
อันนี้แหละงานละ
งานงอก
ไม่รู้ไฟสีแดงด้วยอ่ะ ยังไม่เคยมีใครรอดอ่ะ เคยอยู่ในทีมแต่ก็เคยทำได้ เนี่ยมันปล่อยไวชิปอ่ะ ปล่อยไวงี้ใครทำได้วะ ลากเอ้ย
เย็ด
ดูทางดิ เจอกันสักตั้งไหมพี่ ยากนะนี่กว่าจะรอดเนี่ย กังวลเกตหมดอีกต่างหาก
มาแล้วไม่ต้องกลัว
ป่าไอ้เราอะกังวลเกตจะหมด โอ้ยชี้ชนทำไม เฮ้ยคุณชายอาร์ม
เฮ้ย
เฮ้ยคุณชายอาร์มมาจากไหนเมื่อกี้
เฮ้ยบ้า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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่
เป็นเขาพิมพ์เล่นๆหรือเปล่า
เฮ้ยจริงๆ
ไม่ใช่
เมื่อกี้เห็นคุณชาย
ด่านอะไร
เฮ้ย
อาร์ม สอดมาได้ยังไงไม่เข้าใจ
อ๋อเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยใครอยู่ได้บล็อกบอสดิ
ใจอาร์มจริงเหรอ
เมื่อกี้เห็นพิมพ์เข้ามาด้วยแหละ
โอ๊ยตายก่อน อะไรวะ โอ้เลวร้าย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 
ชิ เกือบ บักพอดไปดิ
เดี๋ยวเราลอย
ก็บักพอดไปกันดิ ชนจนเมื่อยแล้วเนี่ยบักดิ เออบักไป แหละจะไม่ไปแล้วบักชนไป เออนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ ชนไป ชนไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าโกงมาก
ชนเอ้ยนี่มันเป็นวิธีนะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ชนไปชนให้มันถอยอ่ะ ชนไงก็ได้ให้มันถอยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวมันก็ตายแล้ว
เออแต่มันไม่ยอมถอยไปไง
ก็ยังดีแล้วอย่างนี้ดีแล้ว
เออนั่นแหละ นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนั่นแหละ
จะตายแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเย่ผ่าน
เย้
เอาลงแน่
<laughs> แตงตะแดงตะแดงตะแดง
หวังว่าในคลิปคงไม่ได้ยินเสียงผมนะ
ตะแดง
ได้ยิน
ได้ยินทุกคน
ได้ยินอยู่แล้ว
ได้คริสตัลด้วยเย้
ได้เหมือนกันแหละ
เฮ้ยคุณชายอาร์มพิมพ์มายังไง
ไม่รู้แต่เขาพิมพ์มาเห็นอยู่
เขาพิมพ์ว่าอะไร
บอกสู้ๆเด้อเห็นอยู่อ่ะ
เออเอ้ยเราก็เห็นนะแต่มันไม่ใช่คุณชายอาร์ม